เลไลไลฟ์สดสวัสดีค่ะ ทำมาจงมาจ้าพูดคำหวานหวานชมว่าน่ารักทุกวันชมว่าอย่างนี้ชมว่าอย่างนั้นทำมาจีบกันและฉันคิดว่าก็นานอ่ะบอกเลยว่าขอจะนาน เราควรสนิทกันไม่ใช่ยังคันไม่ใช่ยังมาจ้องตากับเธออันนั้นก็ทอดสะพานให้เธอตั้งนานแต่เธอก็ยังลีลา อ่ะเบื่อลาคำพูดคำจา ไม่ต้องเอาคำบรรยายอะไรที่สนอหูไม่ต้องมาพูดอะไรอะไรให้มาจุบเลยมาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเธอมาจุบเลยนี่มาไม่ต้องคำหวานไม่ต้องแล้วนะมันไม่ทันใจมาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเข้ามาจุบกันปลาสักทีหนึ่งหากใจเราวันหลังค่อยมาจุบต่อ นานี่นานี่นาคือมาจุบต่อนานี่นา นา นี่นา นานี่นานานานี่นา สวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะคะ มา โอ้โหแดนเซอร์น่ารักมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเรไลไลฟ์สดสังกัดค่าย วี หก Music นะคะ ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันค่ะมาจุ๊บนี่มานะคะ เราควรสนิทกันไม่ใช่ยังเขินไม่ใช่ยังมาจ้องตากับเธออันนั้นก็ทอดสะพานให้เธอตั้งนานแต่เธอก็ยังลีลา อ่ะเบื่อลาคำพูดคำจา ไม่ต้องเอาคำบรรยายอะไรที่สนอหูไม่ต้องมาพูดอะไรอะไรให้มาจุบเลยมาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเธอมาจุบเลยนี่มาไม่ต้องคำหวานไม่ต้องแล้วนะมันไม่ทันใจมาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเข้ามาจุบกันปลาสักทีหนึ่งหากใจเราวันหลังค่อยมาจุบต่อ นานี่นานี่นาคือมาจุบต่อนานี่นา นา นี่นา นานี่นานามา มาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเธอมาจุบเลยนี่มาไม่ต้องคำหวานไม่ต้องแล้วนะมันไม่ทันใจมาจ้องมาจ้าให้ได้อะไรเข้ามาจุบกันปลาสักทีหนึ่งหากใจเราหลังค่อยมาจุบต่อ นานี่นานี่นาค่อยมาจุบต่อนานี่นา นา นี่นา นานี่นานานานี่นา โอ้โหเสียงปรบมือค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะวันนี้เสียงปรบมือตรงไหนดังสุดพรุ่งนี้ขอให้รวยๆแล้วกันนะคะ ถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะ ก็เรไลไลฟ์สดสังกัดค่าย วี หก Music นะคะวันนี้มีเพลงของตัวเองมาฝากสองผลงานเพลงด้วยกันนะคะฝากแม่ๆพี่ๆป้าๆนะคะติดตามด้วยกันละกันทาง Facebook เรไลไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดร้องเพลงให้ฟังทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาสี่ทุ่มนะคะอ่ะไปต่อกันอีกหนึ่งบทเพลงเป็นซิงเกิลล่าสุดละกันนะคะให้กับ ต้องบอกว่าเป็นสายดื่มสายเมาสักนิดหนึ่งกับเพลงนี้นะคะเป็นเพลงล่าสุดเลยฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันติดตามรับชมรับฟังได้ที่ช่องทาง YouTube วี หก Music นะคะไปเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อ้าวมา ใครเต้นได้ช่วยกันนะคะ ไม่ได้มาอ่อยใครเขาแค่อยากจะเมานิดหน่อยอยู่ห้องคนเดียวมันกลอยนิดนิดหน่อยหน่อยพอได้ฟิวในแสงไฟสลัวหันไปเจอสายตาไม่รู้เธอมีปัญหาหรือว่าเธอมีใจ ในค่ำคืนราตรีที่มีผู้คนมากมายฉันก็ปล่อยหัวใจให้ลื่นไหลไปตามเพลงมา เธอไม่ไปโดนใจใครและทำให้เธอหวั่นไหวแกคิดเข้ามาใกล้ๆสบายๆไม่ต้องเกรง อาจังหวะมันได้อะโต๊ะข้างๆมันก็ได้อะบรรยากาศมันก็ให้อะก็เลยต้องปล่อยใจ ด้านหลังค่ะ สุราเมรยาประทะโซดาเธอประชิดประชิดเข้ามายิ่งสบตายิ่งหวั่นไหว สุราเมรยาประทะหัวใจพรุ่งนี้เธอจะมานั่งโต๊ะไหน ฉันจะไป นั่งโต๊ะไกลๆเธอ โอ้โหด้านหลังเสื้อขาวส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ในแสงไฟสลัวหันไปเจอสายตาไม่รู้เธอมีปัญหาหรือว่าเธอมีใจ ในค่ำคืนราตรีที่มีผู้คนม มากมายฉันก็ปล่อยหัวใจให้ลืมเลยไปตามเพลง เธอไม่ไปโดนใจใครและทำให้เธอหวั่นไหวก็แค่เข้ามาใกล้ๆสบายๆไม่ต้องเกรงมากจังหวะมันได้อะโต๊ะข้างๆมันก็ได้อะบรรยากาศมันก็ให้อะก็เลยต้องปล่อยใจ ทุกคนมาก สุราเมรยาประทาโซดาเธอประชิดประชิดเข้ามายิ่งสบตายิ่งหวั่นไหว สุราเมรยาประทาหัวใจพรุ่งนี้เธอจะมานั่งโต๊ะไหน ฉันจะไป อีกรอบสุราเมรยาประทาโซดาเธอประชิดประชิดเข้ามายิ่งสบตายิ่งหวั่นไหว สุราเมรยาประทาหัวใจพรุ่งนี้เธอจะมานั่งโต๊ะไหน ฉันจะไป นั่งโต๊ะไกลๆเธอฉันจะไป ไปไหนก็ได้เธอไปกับเธอ โอ้โหเสียงประมือดังมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเรไลไลฟ์สดแต่ว่าเรไลไลฟ์สดไม่ได้มาคนเดียวนะคะสำหรับสังกัดค่าย วี หก Music วันนี้นะคะเดี๋ยวยังมีน้องบอสธีรพงศ์อีกหนึ่งเพลงเอ่ออีกสองเพลงด้วยกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเสียงเพลงนะคะแล้วก็มีกำลังใจต่อสู้ในทุกๆวันนะคะฝากติดตามเรไลไลฟ์สดทาง Facebook เรไลไลฟ์สดด้วยกันละกันอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ชมกันต่อกับบอสธีรพงศ์ วี หก Music ค่ะ ขอบคุณนะคะ